เหลาสีก่อนเลย คนแรกได้เป็นไม่เป็นใครอ่ะ จังบัตอ่ะ จัดไปครับจังบัตนะ แล้วเปิดมาในลุคจังใส่แว่นแล้วกันนะครับช็อตนี้ ตุ้ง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 เราจะใช้สีไม้นะครับผมวันนี้เพราะงั้น การวาดของเราเนิบๆนะ ค่อยๆวาดไป ไม่เร่งรีบคิดว่าแจ๋วปะ ขอหล่อๆลายเส้นผมมันติดน่ารักก็ดิ ยากยากเลยถ้าอยากได้หล่อๆก็อยู่ข้างเธอ ในวันที่เขาทำตัวไม่ดีแล้วเธอก็กลับ ไปทุกทีคราวนี้คงไม่ต่างเอาไปดูตอนกินข้าว เออถ้ามีคนดูสักสิบคนผมก็ดีใจแล้ว ผมเริ่มทำเลย เอาไว้ให้ผมดูเองด้วยดีกว่าเออถ้าทำไลฟ์ย้อนหลัง เพลินจัดเลยกินข้าว เป็นคนสำคัญเมื่อเธอไม่มีเขาแค่เพียงชั่วคราวเมื่อเธอเศร้าใจ จะดีกับเขาเมื่อไรฉันก็ต้องไปอยู่ดี ในส่วนของการลงผิวใช้เบอร์เจ็ดห้านะครับลงผิวไปก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยวาดตา วาดหน้าค่อยวาดที่หลังเหตุผลที่ผมใช้สีแดงในการวาดนะครับทุกคนเพราะว่าเวลาเราระบายสีอื่นลงไปอ่ะสีแดงมันจะไม่มันเลอะเว้ยแต่ถ้าผมใช้สีดำวาดถ้าแล้วเอาสีครีมมาระบายต่อเรียบร้อยเลยครับ สีดำแม่งเลอะจัด นานหนูจะเห็นพี่วาดมูจังเฮ้ย ก็มาบ่อยอยู่นะมูจังอะ <laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับผมน่ารักเกินขอบคุณมากครับ เธอดีกับเขาเมื่อไรฉันก็ต้องไปอยู่ดี มูจังเนี่ยผมเปิดเพลงมูมูก่อนนะวันนี้อาจจะไม่ใช่งาน speed paint นะทุกคน เป็นงานเนิบๆค่อยๆว่ากันไปนะครับ ใครอยากเห็นความละมุนก็ กดใจกันมา ต่อมาเราก็จะใช้สีแดงที่เราตัดเส้นไว้นะครับเอามาลงเป็นเงาทุกอย่างเลย เราจะเป็นเงาสีแดงนะอันนี้ อย่าเพิ่งทำให้ลำบากใจ ที่ผมเมนจังนะเว้ยตอนนี้ผมแบบว่า ดูบัสเดบิวต์อ่ะผมปักเลยว่าผมอ่ะเมนจังแต่ผมไม่ได้ค่อยวาดจังเลย ส่วนใหญ่ไปวาดเน็กก็เลยนี่แหละเวลาเราเมนใครอ่ะส่วนใหญ่เมนเราจะไม่ค่อยได้วาดเท่าไหร่ก็เป็นได้แค่นั้นบอกตัวเองทุกวันฉันหาเอาแต่ใจ คอยเตือนให้ได้รู้ ว่าอย่าเพิ่งไปคิดไกล ยังได้มีเธอข้างกายจะให้ฉันนั้นเป็นอะไรก็ยอม no matter what วาดจังใช่ไหมใช่เลยครับแล้วก็เอาสีแดงมาลงเป็นเป็นปากเป็นลิปกันไปตรงนี้นะครับแล้วก็มาลงเติมแก้มด้วย เพื่อความมุ เติมจมูกด้วยครับโคตรอย่างมุอันนี้ But I still believe in her ทั้งใจอยู่ที่เธอ แล้วก็ใส่ dolly eye นิดนึงด้วยสีแดงเหมือนเดิมครับ เราจะใช้สีแบบประหยัดประหยัดใช้สีไม่เยอะก็วาดรูปน่ารักได้ ช็อตนี้ผู้จังฉันน่ารักมาก ต่อไปอยากให้วาดใครเนี่ยก็เดี๋ยวรอขอตอนผมวาดเสร็จนะครับ ผมจะให้สัญญาณตอนวาดเสร็จในการนับสาม สอง หนึ่งไป แล้วก็ค่อยส่งกันมาข้อความที่เด้งขึ้นมาก่อนผมก็วาดให้เลยครับ มันทำไงบอกมานะทำไมเนียนจังสีใช่สีไม้แน่หรอ เอ้าแล้วนี่สีอะไรเนี่ย <laughs> มันขึ้นอยู่กับกระดาษด้วยครับ ไม่ใช่แค่แบบว่าสีไม้ เฮ้ย โอ้โห สีไม้อันนี้ระบายแล้วเนียน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ผมให้คุณภาพของกระดาษมากกว่า ในส่วนของผมครับ สานไปทีละเส้น เหมือนเดิม สเต็ป บอกตัวเองทุกวัน ฉันหามาแต่ใจ ก็จะได้ได้รู้ เพิ่งไปคิดไกลยังได้มีเธอข้างกายใจฉันนั้นเป็นอะไรก็ยอม no matter what พอเราสานเส้นเสร็จแล้วก็ ใช้วิธีระบายนะครับผม เพิ่มมิติเงาขึ้นมา ถ้าเราอยากให้สีไม้มันดูละมุนใช่ไหม เราต้องใช้กระดาษที่มีความเรียบนะ สำหรับสีไม้เหมาะกับกระดาษเรียบๆมากกว่า ไม่เหมาะกับกระดาษแบบว่าขรุขระสักเท่าไหร่ ยังไงมันละมุนเกิน ขอบคุณครับ เธอบอกว่าฉันเป็นน้องชาย น่ารักแบบน้องชาย เธอบอกเราไปกันไม่ได้ เธอบอกว่าฉันเป็นน้องชาย แค่เด็กกว่าแล้วไง ให้รับผิดชอบเธอก็ไหว อายุน้อยไม่ได้แปลว่ารักไม่เป็นสักหน่อย เธอทำอะไรอยู่ช่วงนี้ว่าจะชวนจะคาเฟ่ไปด้วยกันไหมที่รักไอ้ไม่ใช่พี่สาวครับลืมไปว่าสถานะ Baby I just need you ว่าสวยจังของมาผมจังน่ารักจริงเพื่อนแชร์ไลฟ์มาพอพี่ร้องเพลงบัสเลยนะหนูมาแจ้งเอาวะมาแจ้งให้นะขอบคุณครับใครอยากขอเดี๋ยวรอวาดเสร็จนะครับเดี๋ยวให้สัญญาณในการ request คนต่อไปวาดไม่นานครับวาดไม่นานแป๊บเดียวนั้นนะ ไม่ถึงสามชั่วโมงรูปหนึ่งพี่มันก็ไม่ถึงอยู่แล้วหรือเปล่าวะถูกต้องเลยขอบคุณคุณแจมมี่นะครับผมแล้วก็คุณยูจิมี่ให้รับผิดชอบเธอก็ไหว อายุน้อยไม่ได้แปลว่ารักไม่เป็นสักหน่อยเมนใครในบัสอะ เมนจังเลยครับผมแต่ส่วนใหญ่ไม่ค่อยได้วาดจังนะเลย นั่นแหละคือประเด็นเลยเมนน้อยใจแล้วช็อตนี้ใช้ปากกาเขียนชื่อแล้วกันนะเฮ้ยลืมใส่แว่นเอาไว้โอ้โหลืมใส่แว่นเฉย เอาว่ะ แล้วก็เขียนชื่อลงไปว่าจัน ใช้ฟอนต์พิมพ์เล็กแล้วกัน ผมชอบ วันนี้ผมจะใช้ฟอนต์แบบว่า ฟอนต์โค้งๆแล้วกัน ไม่เอาฟอนต์แข็งๆเหลี่ยมๆอ่า เป็นอย่างนี้กันไป สุดโคตร ได้อย่างรัก คนต่อไปเต็มตัวนะครับ อยากให้วาดใครก็ขอมาในสามสองหนึ่งไปครับ ขอบคุณสำหรับของขวัญนะครับผม เอ เอ จากคุณเจล้นนะครับ โอ้ย หวัดมาเป็นยาเกิดเลยนะชีวิต <laughs> หาลุกก่อนลุกเป็น เอ เอ ชุดเขียวเนี่ยซับเดียวอะไม่เอาไม่เอาสีเขียวเราไม่สวย อ่า เป็นลุคเสื้อเชิ้ตสรุปแล้วหวัดดีนี่ดีดีไหมครับ ไม่ดีเลยครับผมหวัดไม่ดีนะ <laughs> อาจจะเหลื่อมๆไปอีกหน้าหนึ่งนิดหน่อยไม่เป็นไร อาจจะว่าซ้อนๆกันนิดนึงนะครับ สองหน้านี้น่าจะได้สักสามคน ดูจากทรง ลงไลฟ์คุณบีจะลงรูปในอจอไหม คาดว่าน่าจะลงนะ รูปที่ไลฟ์เมื่อวานยังไม่ได้ลงเลยครับ อาจจะเอาของรูปเมื่อวานมาลงก่อนก็เป็นได้ จริงๆผมมีช่องในแอปแดงด้วยนะ เดี๋ยวผมจะแบบว่าเริ่มแบบเริ่มอัพไลฟ์ย้อนหลังลงในแอปแดงก็ เอาไปรอดูตามกันได้แล้วกัน ผมว่าผมวาดตาก่อนดีกว่า นี่ครับ ปาดคิ้วขึ้นมา ก็ปากแบบยิ้มกิ้มกลุ่ม แจ่มดิ เวลาระบายผิวอะถ้าอยากให้มันดูละมุนอะอย่าระบายแบบเป็นเส้นตรงไว้ทุกคน หมุน ใช้วิธีหมุนแบบเป็นวงรี แล้วมันจะละมุนมาก สีมันจะแบบว่า เชื่อมต่อซึ่งกันและกัน ใช้คำอาจจะไม่เข้าใจเท่าไหร่ แต่ทุกคนน่าจะเข้าใจนะ เออ มันเป็นเซนส์ด้านศิลปะ ผมว่าทุกคนรู้ ว่าผมพูดอะไรออกไป เพราะโดยหัสเดิมทีแล้วผมพูดไม่ค่อยรู้เรื่องไง คนเรา ลงสีน่ารักมากค่ะ ผมไม่ครับผม หยุดดูเพราะอะไรว่ารูปไม่หยุดดูเพราะร้องเพลงมากใช่ <laughs> เป็นงั้นไป
ถึงเวลาที่ฉันนั้นต้องไปต่อ แค่ไม่รักอย่างเดียวมันคงไม่พอ ความสัมพันธ์มันเริ่มไม่มีทาง
ใช้สียี่ห้ออะไร Renaissance ครับ ใครอยากขอเดี๋ยวรอวาดเสร็จนะครับ เดี๋ยวให้สัญญาณตอนวาดเสร็จนะครับผม
I'm sorry when you were here. Not my first priority ใจเธอมาแทนที่คงไม่ได้
อันนี้วาดรูปเป็นอาชีพหลักเลยไหมน่ารักมาก อาชีพหลักผมเป็นนักศึกษาอยู่ครับตอนนี้ แต่เหมือนว่านักศึกษาเป็นอาชีพรองไปแล้วด้วยซ้ำอ่ะ ผมก็อยากให้การวาดรูปผมมันเป็นอาชีพหลักได้ไง มันก็ขึ้นอยู่กับทุกคนแหละว่าสนับสนุนผมหรือเปล่า ถ้าอยากให้ผมเป็นนักวาดจริงๆขึ้นมาเนี่ย ก็เพียงแค่กดใจช่วยผมเยอะๆเนี่ย ก็จะเป็นส่วนหนึ่งในการผลักดันให้ผมไปเป็นนักวาดได้นะ เรื่องจริงเลยอันนี้ ต่อไปใช้สีน้ำตาลแล้วกันนะครับ มีเข้มกว่านี้ไหม
จากกันไปตอนนี้ก็ดีแล้ว ทำไมต้องรอให้ถึงวันนั้นจึงค่อยจะ baby please
ขอบคุณคุณมีน่าด้วยนะครับ แล้วก็คุณเอ็มพายเฮ้ยส่งมาเพียบเลยนี่หว่านี่ต่อมาในส่วนของทรงผม เอ เอ ใช้เป็นสีน้ำตาล เป็นน้ำตาลเจ้มๆหน่อยออกแนวแบบว่า dark choc dark โกโก้เปิดขายรูปใหม่ ถ้าผมวาดในสมุดเล่มเล็กอันเนี้ย มัน ผมไม่ได้ขายครับ แต่จ้างวาดได้นะ บนกระดาษก็รับวาดครับผม ก็จะวาดเป็นขนาดสี่ต่อ เอ้ยสี่คูณหกนิ้วอะที่ผมรับวาดบนกระดาษนั้น แต่ประเด็นคือเรื่องมันเป็นอย่างนี้ ถ้าเล่มนี้ผมวาดเต็มเมื่อไหร่ ผมจะเปิดประมูลทั้งเล่มเลยครับ ก็คือได้ไปทุกรูปที่อยู่ในเล่มนี้ เล่มก่อนอันนี้ก็ ปิดประมูลไปนานแล้ว เพราะว่าผมไม่มีที่เก็บไง ผมก็ไม่รู้จะเอาไอ้พวกสมุดวาดรูปเก็บไว้ไหน ห้องผมมันรก ผมก็เลยอยากจะแบบว่าแบ่งปันไง ชอบฝีมือมาก ขอบคุณมากครับ ขอไปนับตังค์แป๊บ <laughs> ได้เลย เฮ้ย แต่ว่าต้องไปติดตามอจไว้ด้วยนะ เพราะว่าผมน่าจะเปิดประมูลในอจนี่แหละครับ อจเพจวาดรูปผมอะ เล็บสีอะไร สีชมพูใสครับผม เล็บ สีชมพูใส ทารอบเดียวบนเล็บจริง บอกช่างเลยอย่างนี้ เสื้อสีเทาๆ ขอบคุณนะครับสำหรับของขวัญ ไม่ว่าจะเป็นคุณมิน่า คุณเอ็มพายนะครับผม คุณ ดี เจ็ด อัค นะครับ ใครส่งของขวัญ ใครกดใจเยอะนะ ก็ขอให้เจริญเจริญ แล้วก็ ขอให้สุ่มได้แบบไวๆ สุ่มได้สุ่มโดน อันนี้ คนต่อไปยังไม่มี plan ว่าจะวาดใครนะครับ ก็เดี๋ยวรอดูอีกทีว่าจะได้สุ่มวาดใคร โดยการให้สัญญาณ เตรียมตัวนะครับ เตรียมตัว กำลังจะให้สัญญาณขึ้นมาใน สาม สอง หนึ่ง ไปครับ ไทยชยานนท์ได้ไหมคะ จัดไปครับผม คุณมา ตรงนี้ก็คือ บี แอด กันหมดเลยอ่ะ ดูจากทรงแล้ว
เรายังรักกันไม่ได้มันยังไม่ถึงวัน เธอให้รอไปก่อนละกัน
อยากเห็นผมวาดใครก็เดี๋ยวรอขอตอนผม วาดเสร็จนะครับ เดี๋ยวให้สัญญาณอีกที สำหรับคนที่จะแบบว่าขอให้วาดอ่ะ ขอเป็นบุคคลที่แบบว่าไม่มีดราม่าอะไร ที่ผ่านมาเนาะ ขอแบบ clean clean เลย แล้วผมต้อง search เจอด้วยนะ สมมติแบบรู้แล้วว่าเฮ้ยดาราคนนี้ศิลปินคนนี้แบบชื่อซ้ำกันเยอะเงี้ย ระบุนามสกุลหรือระบุวงไหมผมด้วยนะ เพราะถ้าผมไม่รู้และ search ไม่เจอนี้ก็จะข้ามเป็นโมฆะกันไปนะครับผม ก็จะอดเลยส่วนใหญ่คนแบบว่าจะชอบเข้ามาตอนที่แบบว่ากำลังวาดเมนของคนคนนั้นนะนะ เออเป็นอย่างนั้นนะ หลายต่อหลายครั้งคุณใช้สีคุ้มจัง คุ้มดิ แต่ผมก็เหลาบ่อยนะ เพราะว่าบางส่วนอะเออต้องพูดอย่างนี้นะทุกคน ใครที่แบบว่าใช้สีไม้วาดรูปอะบางสัดส่วนบางตำแหน่ง หรือบางอวัยวะที่เราทำการวาดเนี่ย บางทีก็ต้องใช้เป็นหัวทู่ๆ หรือบางทีก็ต้องใช้เป็นหัวแหลมๆ เช่นเวลาวาดดวงตาวาดคิ้วเงี้ย อาจจะต้องใช้เส้นแหลมก็ต้องเหลา แต่ตอนสานผม อันนี้เราต้องใช้เส้นทู่ๆแล้ว ใช้เส้นแหลมมันเสร็จช้า เพราะงั้นเพื่อความคุ้มค่าที่สุดนะ ระบาย เอ้ย วาดขีดเขียนในส่วนที่มันเป็นแบบที่ต้องใช้เส้นคมๆอ่ะ แล้วพอเส้นมันไม่คม พอมันทู่แล้วก็ค่อยเอาไปวาดส่วนนั้น ต่อไปใช้สีแดงลงเงา
I just woke up from a dream.
ได้ได้คือเล็บสวยของมากครับ
So I'ma love you every night like in the last night, like it's the last night. If the world was ending, I would have been there to you.
พี่เป็นนักร้องใช่ไหม ไม่ใช่อะเดเคยอยากเป็นครับ แต่ว่าไปประกวดแล้วมันไม่ไม่สมดั่งหวังอะเดเป็นนักร้องทุกวันรูปได้นิดหน่อย สาธุเลยอันนี้
Like it's the last night. If the world was ending, I would have been there to you. If the party was over, our time on earth was through. I wanna hold you just for a while and die with a smile. If the world was ending, I would have been there to you.
วิวาดเจดพิภพได้ไหมวาดได้ครับผม ถ้าขอได้ผมก็วาดให้ได้ ใครอยากขอเดี๋ยวรอผมวาดเสร็จนะครับผม ดูเพลินจนลืมสั่งข้าว เอาเออว่าผมก็หิวข้าวเหมือนกันนี่ว่า นี่ผมยังไม่ได้กินข้าวกลางวันเลย เพราะว่าข้าวเช้าผมกินไปตอนเที่ยงไงเนี่ยเดี๋ยวประมาณไลฟ์เสร็จก็กินข้าวกลางวันต่อชีวิตดีๆ ที่ลืมกินข้าว เคยวาดยูตาไหมเคยครับ ยูตาหนึ่งสองเจ็ดอ่ะเคยอยู่แล้วนะ เอ็น ซี ที ผมวาดมาทุกคนเลยครับ ไม่แม้แต่เววี่ก็วาดมาหมดเคยทั้งนั้นนะส่วนใหญ่ช่องผมจะเป็นแบบว่าเคยวาด บี ที เอส ไหมโอ้โหแน่นอนอยู่แล้วป่ะอันนี้เฮ้ยผมจะใช้ฟอนต์ฟอนต์พิมพ์เล็กไม่ใช่เหรอวะลืมเลยเออเขียนพิมพ์ใหญ่ซะคนต่อไปครับผมขอมาในสาม สองหนึ่ง ไปครับภูทัดใจเฮ้ยเดี๋ยวผมยังไม่ได้วาดวงอื่นเลยป่ะเนี่ยออกแต่ด้อมบัสสุดเกินเขียนชื่อขึ้นมาครับเพื่อเป็นการเป็นเจ้าของหรือจะเป็นชุดเขียวเหนียวซับดีกว่า
คำว่ารักที่ไม่ให้เธอต้องเก็บไว้ เก็บไว้ ไม่พูดเลยต้องเก็บเอาไว้พูดมันไม่ได้ใจมากมายสักแค่ไหนโกหกเธอทั้งทั้งที่บอกว่าฉันมันไม่ได้คิดอะไรกับเธอ
เล็บสวยมากเลยของมากเลยเชื่อใช้สีวาดเลยเหรอใช้สีวาดเลยครับผมเพราะวันนี้เราจะใช้สีไม้ไงถ้าเราใช้สีในการ ตัดเส้นวาดเส้นขึ้นมานะมันจะละมุนไงมันสอดคล้องเข้ากันร้องเพลงเพราะมากขอบคุณมากครับ
โกหกเธอแทบทุกคำเธอยังเชื่อใจคนที่โกหกอย่างฉันโกหกเธอพูดมันไปจะไม่มีเธอ
วันนี้ใช้เป็นสีถูกต้องนะครับผม กลัวคนดูจะเลี่ยนกับการใช้ดินสอไง ผมก็เลยเปลี่ยนเป็นสีบ้าง เพื่อเพิ่มความมีสีสัน ว่าสวยจังเลยของครับ ผมดำรูปนี้แต่เดี๋ยวลงเงาก่อนแล้วกันเชสเตอร์ได้ใหม่ไม่เคยได้เลยอ่ะ ขอให้ได้ขอให้โดนไวๆยิ่งกดใจยิ่งมีผลบุญนะครับ อันนี้กดใจเยอะผลบุญจะยิ่งส่งเสริมให้เราแบบว่า ขอได้อะเอางี้ละกัน
อยากจะยิ้มให้เธอทุกที ที่เจอกัน อยากจะสั่งให้มือไม่สั่น
ขายรูปนี้ไหมไม่ได้ขายเลยครับผม ถ้าผมวาดในสมุดเล่มเล็กอะ ไม่ได้ขายสักรูปเลยครับ แต่รับวาดได้นะ รับวาดจะวาดเป็นขนาดสี่คูณหกนิ้วอะครับ ขนาดโปสการ์ดพอดี แจ่มๆรับวาดเท่าไหร่ ถ้าเป็นงานกระดาษอะและเป็นสีไม้ขนาดสี่คูณหกนิ้ว อันนี้คือรวมกรอบนะ จะอยู่ที่สามเก้าศูนย์ครับ รวมกรอบรวมส่งใส่กรอบให้ด้วยเสมอ เพื่อจะได้รูปไม่ยับ แต่จะวาดสัดส่วนแค่แบบว่าสัดส่วนครึ่งตัวไม่เกินไม่ไม่วาดเต็มตัวเพราะว่ากระดาษมันไม่พอ แต่ถ้าเป็นสัดส่วนอันนี้คือแบบสัดส่วนหัวอกนะ ถ้าครึ่งตัวก็จะเพิ่มไปอีก มันน่าจะมีบอกนะว่าแบบว่าในในไลฟ์แต่ละไลฟ์อะใครกดใจให้เราเท่าไหร่ ผมอยากให้มันมีระบบนี้มากเลยต่อต่อผมอยากจะเชิดชูคนแบบว่ากดใจเยอะๆอะเออว่าวันนิ้วเขาทำด้วยอะไรวะ ทำไมถึงระบายสีเป็นเส้นๆไม่ระบายทีเดียว ใช้เทคนิคนี้เฉพาะบางสัดส่วนครับ อันนี้สีไม้ของ Renaissance ถ้าเป็นทรงผมอะเราก็จะสานไปทีละเส้นครับ มันจะดูเป็นธรรมชาติกว่า ถ้าเป็นในส่วนของเสื้อหรือผิวอะไรต่างๆเงี้ย นอกเหนือจากทรงผมอะผมก็จะใช้วิธีระบายละ
ใครอยากจะทรมานหลับตาลงที่ไรก็เจอ ภาพของเธอที่กอดกับฉัน
อีกไม่นานก็จะวาดเต็มแล้ว ถ้าผมมาไลฟ์อีกสักห้าหกเจ็ดแปดรอบก็วาดเต็มแล้วล่ะ เพราะงั้น ถ้าใครอยากได้ทั้งสมุดเนี่ยก็ติดตามอจเพจผมไว้ นะครับ น่าจะลงประมูลในอจแล้วเนี่ยในส่วนของเสื้อเราก็ใช้วิธีระบายได้ สีมันจะละมุนไม่ละมุนก็ ขึ้นอยู่กับกระดาษนะครับผม ขึ้นอยู่กับกระดาษ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ให้เยอะหน่อยเปอร์เซ็นต์ เล็บสวยมากของไม่ครับ ขอบคุณสำหรับไอศกรีมด้วยนะครับ แล้วขออีกได้ แล้วขอ ขอแล้วขออีกได้ถูกต้องครับผม คนไหนที่ผมวาดไปแล้วอ่ะไม่ต้องห่วงนะ สามารถวาดซ้ำได้ครับ ถ้ายังมีคนขอได้นะครับ พี่ๆทุกคน ฝากเอ็นดูผมด้วยนะครับ ที่ได้ทำขายไหม ถ้าวาดเพื่อขายแบบเจาะจงไม่ได้ทำครับ แต่รับวาด ก็สามารถแบบจ้างวาดได้อะไรกันนะ
ฉันตาขึ้นมามองเธอในยามเช้าตรู่แอบหอมกันเธอเบาๆทั้งๆที่เธอไม่รู้ฝันกลางวันด้วยกันละไมกันเธอและฉัน
ที่ผมรับวาดก็จะมีทั้งงานในกระดาษใน iPad ก็คือวาดทั้งกระดาษรับวาดทั้งดิจิตอลรับหมดครับ ช่วงนี้ช็อตเลยเด็คนต่อไปจะได้วาดใคร ขอแม่ในสามสองหนึ่ง let's go สมุดของอะไร Art Creation ครับผม Jeff Starter
But I surrender right there, just spread me there forever. นึกถึงเธอเมื่อตอนตื่นนอนในเช้าวันในก้าวในตะกายก็จะถึงถึงที่ I start like give it from my heart and I wanna play them with you always keep the run to tanking maybe wanna try to keep a ตอนตื่น Give me a high กลายไปคนอื่น then I get high down the river Baby can get get my life is hard just nothing that the beautiful แค่ที่ไปก็เหมือนตะไคร้ตะเกียกตะกายไม่เคยสบายใจจะยังไงให้เหมือนเก่า
วาดเป็นในส่วนของเจฟแบบว่าเจฟคนสวยด้วยว่ะ
ก็แม้ตอนนี้เธอไปอยู่ไหน อาจจะหาใครฉันจะอยู่อย่างไร
เฮ้ยเส้นผมยังสวยอะครับ ความลอนนี้ ความพิ้วปลิวสวัยเอ้ยต้องพูดคำว่าอะไรปลิวปลิวพิ้วสวัยปลิว พิ้วปลิวช่างมันครับ
เก็บรังแค่ เหยียบดวงใจ ฝนร่วงโรยท้องฟ้าพลา เพื่อมีรักจริงจากใจ
กรีดตาก่อนนะกันกรีดตาอยู่ใต้ไม่ปลอดภัยเออเวลาเราเหลานะทุกคนต้องระวังไอ้พวก ปลายมันแหลมอะแล้วมันจะแตกโปรใช้สีทาเล็บของอะไรไม่รู้เลยครับผมทำที่ร้านนะเด็มันเป็นแค่สีเป็นพื้นอะ เพราะงั้นก็น่าจะบอกช่างได้ว่าเอาอะไร ทาสีชมพูใสรอบเดียวบนเล็บจริงเนี่ยเดี๋ยวผมบอกเขางานสวยเวอร์เอาวะพี่อาร์ตพี่อาร์ตมาว่ะขอบคุณครับแล้วพี่อาร์ตชอบมาจังหวะตรงที่แบบว่าวาดวาด แก๊งเพื่อนพี่ด้วยนะ <laughs> จังหวะอย่างดี
ให้คนเราเราทั้งสองครองเข้าไป นิรันดรห่างเท่าไร ห่างเท่าไร จงเอามือให้ฟ้าจนเธอ
ขอวาดคนนี้ครับ <laughs> วาดผมอ่ะ โอ้โห ตอนวาดเสร็จขอแคปหน้าจอได้ไหมค่ะ ได้ครับผมแต่ถ้าเอาไปพงไปโพสที่ไหนก็แปะเครดิตให้หน่อยแล้วกันนะครับ
Something about it feel just a little bit big now. Mm, our song on the radio, but it gets out the same.
พี่ระบายสีละมุนมากเลยอ่ะขอบคุณครับกระดาษกระดาษเขาดีครับฝีมือผมก็ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เอ้ยสิฝีมือผมอ่ะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ คือกระดาษมันดีไงใช้เป็นสีน้ำตาลดีกว่าน้ำตาลเจ้มแล้วกันนะ ไว้มาขอว่าใส่นัวครบแก๊งดีกว่า ครบแก๊งเลยอ่ะโอ้โห ได้นะครับขั้นตอนสายผมอาจจะเพลินนิดนึงนะหนูว่าระบายยากสุดละจริงแต่สีไม้ผมว่าง่ายสุดละสีอื่นผมก็ใช้ไม่ค่อยเซียนนะ สีน้ำสีสีชอล์กอะไรเงี้ย มันต้องขั้นตอนเยอะไปหน่อย สียี่ห้ออะไร Renaissance ครับผม Renaissance Artist Quality
ก็ไม่ต้องบอกที่เป็นแบบนี้มันเป็นเพราะใคร ฉันไม่ชอบบอกที่เธอทำฉันเลยต้องเสียใจ แค่ในตอนนี้ก็ยังเป็นฉันที่ลืมไม่ได้เหมือนเดินมาตั้งไกลสุดท้ายเดินกลับไปรอบใหม่
นี่เป็นไง งานขนตรงขนตาบอกเลยว่าฉ่ำจัด พี่เป็นผู้หญิงหรือผู้ชายค่ะโอ้โหตอบยากเลยครับวันนี้พี่เป็น แมงกะพรุนคนต่อไปครับผม เจ เจ พี พี ลุคนี้ดีกว่าป่ะลุค ลุกแหวกอกแหวกใจ
และอยากจะร้องแค่ร้องให้หมดใจน้ำตา จะช้าหน่อยเพราะฉันยังไม่กล้า ให้เธอได้รู้ว่าที่เรามา
เฮ้ยฟูจิคาเซ่ แม่งเอ้ยอยากไปดูคนฟูจิ บางทีถ้าการเหลามันก็จะแหลมเกินไปเพราะงั้นเราต้องแบบคอยมีกระดาษเอามาไว้ฝนนะทุกคนนี่คือเทคนิคแล้วก็ถ้าใครแบบเพิ่งมามาดูไม่ทันก็เดี๋ยวผมจะแบบว่าเอาไลฟ์ย้อนหลังไปลงให้นะไปลงในแอปแดงอ่ะผมลงคลิปย้อนหลังให้แต่ว่าคลิปย้อนหลังจะเป็นแนวนอนนะตอนนี้ผมแบบว่าตั้งกล้องอัดไว้เนี่ยอัดแนวนอนไว้ตั้งแต่ต้นไลฟ์เลยเนี่ยกี่นาทีเลยหกสิบสามนาทีแล้วเนี่ย เออบอกเลยว่าเตรียมดูกันหน่อๆได้เลยเอออย่างอันนี้เสียงสะดุดใส่แก้มเข้าไปเล็บสวยมากเลยค่ะขอบคุณครับให้แก้มละมุนหน่อยได้ไหมวิธีลงแก้มแบบละมุนนะทุกคนใช้วิธีวนๆแบบนี้เว้ยอย่าผมจะไม่ระบายตรงๆผมจะระบายวนๆแต่เป็นวงรีแบบก็ค่อยๆลงไปเบาๆอย่ากดน้ำหนักแรงเวลาลงลงเงาทุกส่วนอะเหมือนกัน วนๆเฮ้ยเดี๋ยวนะลืมลง dolly eye ทุกรูปเลยนี่หว่าหน้านี้ งาน dolly eye ต้องมาอุ้ยท้องร้องหวังว่าจะไม่ได้ยินนะเพราะว่าผมลืมกินข้าวครับเหมือนผมอะที่ผมใช้ชื่อเป็น P E A อะเพราะว่าโดยหัสเดิมแล้วเนี่ยถ้าคนไทยเขาจะไม่คิดอะไรหรอกการที่ผมชื่อเก่าที่เป็น P W E แต่ถ้าเป็นแบบว่าต่างชาติมาอ่านมันจะแปลว่าแปลว่าปัสสาวะดิ P W E ผมก็เลยเปลี่ยนเลยครับเป็น P E A อย่างน้อยเป็นถั่วดีกว่าเออก็เลยต้องมี เอ เค เอ หน่อยให้มันดูเซียนแต่ผมมีสีที่แบบว่าผมใฝ่ฝันมากๆเลย แบบใฝ่ฝันจัดๆอะผมกะว่าถ้าผู้ติดตามครบหนึ่งแสนเนี่ยผมจะไปซื้อมานั่นก็คือสีไม้ของยี่ห้อ Caran d'Ache เป็นยี่ห้อสวิตเซอร์แลนด์เรียกได้ว่าเป็นสีไม้ที่แบบว่าอยู่จุดสูงสุดของนักวาดแล้วไม่มีอะไรสูงมากกว่านี้แล้วตอนนี้ผมไม่ชอบถั่วต้มนะทุกคนหนูชอบมองมือพี่มากมือสวยมาก ขอบคุณมากครับผมเขาเรียกว่าเป็นจุดดึงสายตานะไม่ได้ดูที่ผมวาดแล้วช็อตนี้ถั่วลันเตามันสีเขียวเดี๋ยวนั่นมันถั่วแระหรือเปล่า สีเขียวว่าถั่วแระถั่วแระที่แบบเขียวๆอะที่ขายตามคู่กับอาหารญี่ปุ่นอะถั่วลิสงเปลือกสีครีมอ้าวเหรอเอาแล้วพวกผมมั่วๆเลยถั่วลันเตาสีเขียว <laughs> โอเคเอาแล้วถั่วที่มันเป็นเหลืองๆอะเม็ดเหลืองๆเล็กๆที่เขาใส่บนไอศกรีมอะนั่นคือถั่วอะไรครับหาแล้วมาเครียดคุยเครียดกันเรื่องถั่ว เถียงกันเรื่องถั่วดีกว่ามาพี่ทาเล็บสีอะไรหรือไม่ได้ทาดูสุขภาพดีมากใช่ไหมมันดูแทบจะไม่ออกว่าผมทาทาเป็นสีชมพูใสครับผมบอกช่างว่าช่างเอาสีชมพูใสเหมือนสุขภาพดีทารอบเดียวบนเล็บจริงบอกงี้เลย
แค่ คำว่าเพื่อน สั่งให้ฉัน ยอมไหว ที่มันยิ่งห้ามยิ่งคิดไปไกล ยิ่งห้ามหัวใจไม่ไหว
หิวข้าวมากเลยทุกคน เดี๋ยวอาจจะอีกสักรูปหนึ่งขอโทษด้วยนะวันนี้ลืมกินข้าวมาครับ คนต่อไปครับผม ขอมาในสาม สอง หนึ่งไปครับนอนแอนตันโอ้ยไส้บิดมากเลยตอนนี้ จะเสร็จไหมในรูปนี้เห็นไหมจิบจิบน้ำเพื่อแก้กระหายเสียงพี่หล่อมากของมากครับ เฮ้ยกินน้ำไปแค่อึกเดียวก็อิ่มขึ้นมาว่ะ ขอกินอีกสักอึกแล้วกัน
แรกๆก็ตั้งใจหา ได้จากพักก็ตั้งใจลืมกันฟ้าก็ใสและยังบ่สั่นคือเปลี่ยนใจง่ายแท้
ไลฟ์น่าจะขอจิกนะให้ได้เลยจัดไปครับผมได้แน่นอนอยากกินมาม่าเย็นตาโฟอ่ะทุกคนมีใครชอบบ้างรสเย็นตาโฟ อร่อยนะหรือจะเป็นยำยำช้างน้อยต้มก็อร่อยนะทุกคนแบบต้มแบบแล้วก็เอาน้ำออกแล้วก็ใส่เครื่องปรุงอ่ะแล้วเดี๋ยวเราจะมาเปิดทัวร์ sketchbook กันว่าวันนี้เราวาดใครไปบ้าง เดี๋ยวจะมาเปิดให้ดูอีกทีกำลังกินยำช้างน้อยอยู่พอดีใช่อ่ะผมว่าเลิกกินแบบแห้งแบบแบบขยำแบบเป็นขนมแล้วอะตั้งแต่ผมเอามาต้มกินอ่ะแม่งก็อร่อยจัดเลยต้องเป็นไอ้รสนี้นะรสสีส้มอ่ะไม่ใช่แบบว่ารสมอไซค์นะเป็นรสสีส้มสีส้มแบบพูดก็ไม่ชัดถ้าเวลาปกติผมจะไลฟ์ห้าโมงถึงหนึ่งทุ่มเนี่ยแต่วันนี้ผมลืมกินข้าวครับผมเลยต้องแบบลงก่อนลงก่อนเพลานะต้องขออภัยจริงๆครับมาเปิดดูดีกว่าว่าเราวาดใครไปบ้างเริ่มจากหน้าแรกนะครับผม นันนี้ก็จะพบกับ จังเอเอไทยในนี้ก็มีภูทัดใจครับผมมีเจฟ โคตรอย่างเจฟอ่ะ โอ้โหโคตรอย่างเจดด้วยอันนี้แล้วก็แอนตันครับผมถ้าใช้สีวาดก็จะวาดได้ไม่หลายคนเท่าไหร่ อันนี้คือผมทำ insert ให้กล้องอยู่แล้วนะแป๊บนึง จะได้เอาไปลงย้อนหลังให้ทุกคนได้ดูกัน แจ่มๆโอเคครับบ๊ายบาย